สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาทุกคนมาตัดกล้วยกันนะคะ เช้านี้อากาศดีจังเลย เข้าสวนตัดกล้วยกันค่ะ มาดูกันเลยว่าเราจะตัดกล้วยได้กี่เครือ ได้แล้ว ได้กล้วยมาแล้วค่ะ ตอนนี้ตัดได้หนึ่งเครือแล้วนะคะทุกคนหลังจากตัดกล้วยแล้วเราก็จะเอากล้วยไปเก็บกันนะคะ ตอนนี้ก็หิ้วไปได้สองเครือฝรั่งกิมจูตัวนี้ ไม่ได้ห่อเลย นี่คือธรรมชาติ ที่ไม่ได้ห่อเลย อุ้ยจะหักแล้วกิ่งหักแล้วอะ